เดี๋ยวพูดถึงหน่อยครัวเราทำเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกว้างเก็บทำอย่างนี้ดีกว่ายาวๆ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำโซนสองข้างเนี่ย
ก็ไอ้ฟุตแลนด์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
หมายถึงครัวเรา คือไม่ต้องทำกว้างทำยาว
อืมแล้วทำเป็นเคาน์เตอร์ได้
ทำโซนนิ่งอ่าเป็นโซนนิ่ง
ทำอะไรไหมล่ะ
เขาจะต้องเคลื่อนย้าย
ทำอะไรปะ
เอาพูดจริงๆไง
พูดจริงเด็ เอาต้มหูมากันแล้วเดี๋ยวทำเลย
นิสัย
<laughs> แค่ทุกวันนี้ห้องนี้หลายแสนแล้วเอาปะ ถ้ายอมสละต้มหูอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่ม
นี่อะไรหมูย่าง
หมูย่าง
อ้าวแล้วมันมีหลอดสองอันเองอ่ะ เฮ้ยฉีดมาดิ
ลองฉีกมาดิเออ
เคยกินเหล้า
นี่ไง
อ๋อ
เอ้ยไอ้นี่
ว่าทำไมสั่งหลอดไปสี่อันคะ
โลกส่วนตัวสูงนะ
อันนี้สาวๆมันเยอะ
อืม
อินน้องอ้อน
ไซส์เดียวเหรอ
ค่ะ
สาวๆเยอะไซส์เดียวไหวเอานั้นเลยเกียรติอะ
ใช่ นี่